ตัดสินใจแล้วหนูอยากกินแซนด์วิชแสนอร่อย มันง่ายเหมือนปอกกล้วย เอามือออกไปเลยนะ เขาไม่สอนกันหรอว่าให้คนแก่ไปก่อนนะ ย่าจะทำแซนด์วิชเป็นคนแรก หลังจากนั้นพวกเธอค่อยทำ ย่าต้องการขนมปัง แล้วนี่คืออะไรเนี่ย โอ้ แม่จ๋าทำคนแก่กลัวได้ยังไง ขอบใจจ้ะ แล้วย่าถึงไหนแล้ว จริงด้วยต้องทาเนยถั่วบนขนมปังปิ้ง และจากนั้นเพิ่มแยมหวานๆลงไป เยี่ยมมาก ฉันเพิ่งนึกอะไรที่สุดยอดได้ ฉันจะทำเมกาแซนด์วิชหลายๆชั้นเลย เป็นไงล่ะ และจากนั้นก็ชีสและก็แฮม หั่นส่วนเกินออก และจากนั้นฉันต้องการมายองเนสเยอะๆมากๆ ราดลงไปบนแซนด์วิช เยี่ยม ต่อไปฉันต้องการใช้ชีโตส1ถุง ฉันต้องมีธุระกับมันสักหน่อย สับไปตามที่อาจารย์สอนมา เธอเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กๆแล้ว เรียบร้อย ต่อไปเอาชีโตสมาโรยที่แซนด์วิช โอ้ว้าวสีออกมาเจ๋งมาก ต่อไปเราต้องตั้งกระทะบนเตา เทน้ำมันลงไป โอ้แบบนี้คงใช้เวลาถึงปีหน้า ดีขึ้นเยอะ นี่สิคนละเรื่องเลย จากนั้นใส่เมกาแซนด์วิชของเราลงไป และที่เหลือก็ค่อยๆทอดอย่างระมัดระวัง นั่นมันสูตรอาหารสำหรับเด็กอนุบาล ตอนนี้ฉันแสดงของจริงให้ดู ก่อนอื่นต้องรีดแป้งให้เป็นแผ่น เติมสีผสมอาหาร และจากนั้นเอาทุกสีมาซ้อนกัน แล้วก็เอามาวางที่แม่พิมพ์ เอาเข้าเตาอบแล้วก็รอ แมรี่ ตอนนี้เธอควรดูแซนด์วิชของตัวเองก่อนนะ ไม่งั้นมันจะไหม้โอ้ จริงด้วยได้เวลาเอามันออกมาแล้ว ค่อยๆค่อยๆโอ้เย่ นี่เป็นแซนด์วิชอันแรกของฉันเลย และมันก็ออกมาดีมาก มาเต้นกัน เต้นตามหนูนะ เจ๋งมาก อย่าเพิ่งรบกวน ขนมปังสายรุ้งของฉันสุกแล้ว ดูนี่สิกลิ่นหอม และจากนั้นมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ใช่แล้วทุกคนช็อกมาก ฉันเข้าใจ แข่งกับฉันมันยากนะ ต่อไปฉันต้องการชีสสีรุ้ง อะไรจะดีไปกว่าแซนด์วิชกับชีสล่ะ แถมมันยังมีสีสันอีกด้วย เป็นขนมปังชิ้นที่สองแล้วก็เสิร์ฟได้ หนูน้อยเคสฉันต้องการชนะนะ โอ้ว้าว ของอร่อยเยอะแยะเลย เริ่มจากสีแดงแล้วกัน มันดูน่ากินสุดๆ โอ้โห เจ๋งไปเลยแล้วก็อร่อยมากๆด้วย โอ้เผ็ด เผ็ดจังเลยอะแม่จ๋าหนูไม่กินอีกแล้ว และอะไรอีกนะ โอ้โห อันนี้สิดูเรียบง่ายและก็น่ากิน ใช่ เหมือนมื้อเช้าแบบดั้งเดิม แล้วเรามีอะไรอีก โอ้ว้าว นี่เป็นครั้งแรกเลยที่หนูได้เห็นแซนด์วิชสีรุ้งแบบนี้ วิเศษมากมันสวยจังเลย แล้วก็อร่อยมากๆด้วย ผู้ชนะคือเชฟและขนมปังสายรุ้ง ฉันเหรอ ไม่อยากจะเชื่อ ฉันรู้อยู่แล้วเลยว่าฉันเก่งนะ ไม่มีใครเทียบ และครั้งนี้หนูต้องการเฟรนช์ฟราย เชฟ หนูเห็นว่าเชฟทำได้ดีที่สุดเลย และคุณย่าด้วย พี่สาวหนูเชื่อในตัวพี่นะ เอาเราจะเริ่มจากตรงไหนดี โอ้ น้ำมันไง ฉันต้องการเยอะๆ ใส่ลงไปในกระทะ จากนั้นเปิดถุงมันฝรั่งทอด แล้วก็ใส่ลงไปในน้ำมันเยอะๆเลย ช่วยด้วยฉันถูกน้ำมันโจมตี เชฟช่วยย่ายกหน่อย แมรี่หมอบลง พอแล้วพอแล้ว หยุดค่ะ โอ้ไม่นะ มันฝรั่งของหนู มันพังหมดแล้วฉันแพ้ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ในกระเป๋าต้องมีอะไรสักอย่าง ไม่ใช่อันนี้ มันอยู่ไหนนะ โอ้เจอแล้วกล่องเฟรนช์ฟรายจากแมคโดนัลล์ใส่มันฝรั่งทอดลงไปเลยถึงมันจะไหม้ก็ตาม เคทก็ไม่สังเกตเห็นหรอก ใช่แล้วเธอคิดได้ยังไงกันเนี่ย เดี๋ยวฉันจะแสดงวิธีทำเฟรนช์ฟรายที่ถูกต้องแบบต้นฉบับให้ดูนะ ฉันต้องการเครื่องมือแบบอาชีพในการหั่นมันฝรั่งอย่างรวดเร็ว โอ้สมบูรณ์แบบ จากนั้นใส่เข้าไปในเตาอบได้ เจ๋ง ขอบคุณ แต่ย่าจะหั่นมันเป็นฝรั่งกลมๆ แต่ยังไม่หมด ย่าจะทำหน้ายิ้มด้วย เพราะว่าย่าอยากให้หลานของย่ายิ้มอยู่เสมอ เป็นไงล่ะ เธอต้องมีความสุขแน่นอน หลานของย่าต้องชอบ จากนั้นใส่ไปในกระทะไปทอด คุณย่าเก่งจังเลยค่ะ ใช่แล้วขอบคุณจ้า และจากนั้นพอมันทอดแล้ว เราก็มาทำซอสแสนอร่อยกัน เราต้องการโยเกิร์ต และก็ผักชีอีกนิดหน่อย ใส่ลงไปในจาน แล้วก็สามารถเสิร์ฟได้ คุณพ่อนั่นมันเสียงอะไรเนี่ย อ๋อเตาอบของฉันเองค่ะ ไม่ต้องตกใจนะ มันฝรั่งสุกแล้วกลิ่นหอมน่ากิน ฉันต้องทำซอสที่ดีที่สุด ฉันต้องการเครื่องปั่นและก็มะเขือเทศสดๆ จากนั้นก็ปั่นให้ละเอียด เยี่ยมมาก ซอสมะเขือเทศแบบธรรมชาติพร้อมแล้ว จากนั้นเติมเกลือหยาบเล็กน้อยเพื่อตกแต่งจาน เท่านี้ก็ลองได้ ออกมาดูดีมาก หวังว่าเคทจะรู้นะ โอ้ว้าว มันฝรั่งทอดของโปรดเลย แต่ว่าคืออะไรเนี่ย มันไหม้เหรอ หนูจะไม่ลองเด็ดขาด ไปกันต่อ โอ้ว้าวอีโมจิมันฝรั่ง หนูชอบมากๆ ต้องลองแล้ว ตอนนี้แหละมาลองกัน เออทำไมซอสแย่ขนาดนี้ ผักชีงั้นเหรอ หนูเกลียดผักชี เสียใจด้วยนะคะคุณย่า เอาล่ะอะไรต่อมันลองมันฝรั่งทอดของเชฟกัน โอ้โหเจ๋งไปเลย นี่เป็นครั้งแรกที่หนูได้เห็นอะไรแบบนี้นะเนี่ย มาลองกันกับซอส
Oh my.
ว้าวอร่อยจัง แน่นอนจานนี้ชนะและอีกครั้งเย่ และครั้งนี้หนูอยากกินไข่ดาว มันง่ายมากเลยใช่ไหมคะพี่สาว คุณย่าก็มีประสบการณ์มากมายและเชฟก็เป็นมืออาชีพ แมรี่อย่าเล่นกับไข่นะเดี๋ยวก็แตกหรอกทำอาหารดีกว่า จริงด้วยขอโทษนะคะทุกคน แต่ว่าพอกันทีเราต้องตอกไข่ แต่ว่าเปลือกไข่ตกลงไปด้วยอะ เป็นการเริ่มที่ไม่เลว คิดว่านะ ช่างเถอะ แมรี่ดูนี่นะจ๊ะ เธอต้องตอกไข่อย่างระมัดระวัง แค่นั้นเองและจากนั้นหลานของย่าชอบไส้กรอกมากย่าจะใส่ลงไปด้วย โอ้โทษทีจ้าไม่ได้ตั้งใจ ทุกอย่างก็สุกแล้วสามารถเอาใส่จานได้ ดูสิน่ารักมาก บีบซอสมะเขือเทศลงไปเล็กน้อย โอ้โหคุณย่าน่ารักจังเลย ขอบคุณนะจ๊ะที่ชมแมรี่ เอาล่ะย่ามีเวลาว่างจะถัก knitting สักหน่อย เชฟรออะไรอยู่ล่ะ ก็กำลังทำไข่ดาวยังไงล่ะคะ ก่อนอื่นเราต้องแยกไข่ขาวกับไข่แดงออกจากกัน ด้วยเครื่องมืออันนี้ และจากนั้นก็ตีไข่ขาวให้ฟู จนนุ่มเป็นฟอง โอ้ใช่มันดูเหมือนเมฆเลย จากนั้นเททั้งหมดลงในถุงทำขนม ต่อไปเอาใส่เข้าเตาอบได้ และตอนนี้ก็เวลาที่สุกที่สุด เดี๋ยวก่อนนะนี่มันกินอะไร คุณย่าได้กินเหมือนกันไหมคะย่าก็ได้กิน หนูก็ได้กิน โอ้ไม่นะไข่ดาวของหนูมันไหม้หมดแล้วไม่จริง อีกแล้วอะ โอ้โหจริงด้วยฉันมีกระป๋องลูกพีชอยู่ แต่ว่าจะเปิดยังไงอะ เร็วเข้าแบบนี้แหละ แมรี่หยุดก่อนเดี๋ยวย่าเปิดให้คอยดูนะ ง่ายเหมือนปอกกล้วย นี่ไงโอ้ขอบคุณค่ะคุณย่าเอาล่ะตอนนี้ฉันต้องการโยเกิร์ต และก็ลูกพีช ฉันเห็นจากใน TikTok นะเขาทำมันเป็นไข่ดาวปลอมได้ สำหรับฉันมันดูแย่มากกว่าจานที่สมบูรณ์แบบของฉัน เอาไข่แม่ของฉันออกมาจากเตาอบได้ วางลงบนจาน และจากนั้นใส่ไข่แดงลงไป ฉันเอาข้าวมาทำอะไรนั่นเหรอ ฉันทำการ์ตูนสัตว์น่ารักน่ารักยังไง ดูนะ จากนั้นใส่สาหร่ายลงไปนิดหน่อย มันออกมาน่ารักมาก จากนั้นใส่ผักสดๆลงไปด้วย บรอกโคลีที่ฉันชอบ สวยงามมาก จากนั้นขูดแครอทลงไปนิดหน่อยเพื่อให้มันดูสดใสยิ่งขึ้น ตอนนี้ก็ไปเสิร์ฟได้ ส่วนย่าทำผ้าพันคอเสร็จแล้วให้เชฟ นี่ของเธอจ้าจะได้ไม่เป็นหวัดยังไงเดี๋ยวย่าพันให้นะ อะไรแมรี่ อ๋อแน่นอนย่ามีให้เธอเหมือนกัน หมวกไหมพรมไง เป็นไงล่ะสมบูรณ์แบบ เอาล่ะได้เวลาเสิร์ฟก่อนที่ทุกจานจะเย็นนะ ส้มของหนูพร้อมด้วยรสชาติไข่ดาวแล้ว โอ้โห จานนี้มีไส้กรอกด้วย ของโปรดเลย และใช่แล้ว มาอร่อยจัง คุณย่าเก่งที่สุด หนูมีความสุขมาก ย่าเต็มใจจ้ะที่รัก โอ้โห นี่มันเหมือนภาพวาดเลย ดูเจ๋งสุดๆ บรอกโคลี่เหรอ เหม็นเขียวมากๆเลย เอาล่ะเหลือจานสุดท้ายแล้ว มันดูไม่เหมือนไข่ดาว อะไรกันเนี่ย แปลกมากเลย แต่ก็ต้องลอง แปลกๆแต่ก็กินได้ ฉันชอบนะ แต่ผู้ชนะก็คือ คุณย่าสุดที่รักของหนู โอ้ย่าเหรอ ย่าเก่งที่สุดเลย คุณย่าอย่าแตะต้องหมวกของฉันนะ หนูระบายเสร็จแล้ว หนูอยากกินฮอทดอก นั่นมันง่ายเหมือนปอกกล้วย ทุกคนทำได้แน่นอน งั้นก็ไปเริ่มทำอาหารกันเลย จูลี่ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวย่าสอนทุกอย่างให้เธอเอง เราต้องการแป้งเทใส่ชาม จากนั้นก็ตามด้วยไข่ และนมสด
Yummy!
จากนั้นก็ผสมด้วยมือให้เข้ากัน เข้าใจไหม เข้าใจค่ะ เดี๋ยวตอนนี้หนูจะทำทุกอย่างให้ทุกคนเห็นเลย เอาล่ะ เป็นไง โอ้ ยังห่างไกลจากความสมบูรณ์แบบ แต่หนูพยายามแล้ว ต่อไปก็ตอกไข่2 ฟอง เยี่ยมมาก โอ้น่าขยงอะ จากนั้นใส่แป้งเล็กน้อย หรือเยอะๆไปเลย ใช่แล้วแบบนี้ใจเย็นๆจ้ะหลานสาว นี่จ้าเอานมไปสิ จริงด้วยขอบคุณค่ะคุณย่า หนูลืมไปเลย งั้นตอนนี้ก็ใส่นม คุณย่าทำแป้งเสร็จแล้ว อยากรู้จังว่าต้องทำอะไรต่อนะ จากนั้นก็ต้องหั่นแป้ง ย่ามีมีดพิเศษสำหรับเรื่องนี้ด้วยนะ จากนั้นก็ปั้นขนมปัง วางที่ถาดแล้วก็เอาเข้าเตาได้ ตั้งอุณหภูมิที่เหมาะสม จูลี่ร้านใส่นมเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย โอ้จริงด้วย ใช่แล้ว นมเยอะเกินไปอะเราจะทำแป้งได้ไหมเนี่ย มันดูเหมือนน้ำมูกเลย ก็ได้พอกันทีลืมเรื่องแป้งไปเลย คุณย่าหนูขอดูขนมปังได้ไหมคะ แน่นอนย่าจะออกมาเดี๋ยวนี้แหละ สีสวยงามมากผ่าออกเป็นสองซีก สวัสดีจูลี่ สวัสดีเชฟ ใช่เชฟไม่มีอารมณ์ร่วมเลย ช่างเถอะมาทำฮอทดอกให้เสร็จดีกว่า ย่าต้องการหัวหอมเรามาทอดกัน ต่อไปก็ทอดไส้กรอกให้เหลือง สุดยอด จากนั้นใส่ผักสลัด ไส้กรอก หัวหอมแสนอร่อย และซอสสุดโปรด ย่าคิดว่าพอแล้วล่ะ เรียบร้อย
Mmm, yummy.
คุณย่านี่มันเจ๋งมาก แต่หนูจะทำอะไรดีอะ จริงด้วยหนูมีชีสตอนนี้ก็มาละลายกัน แล้วก็ม้วนกับไส้กรอกเสียบไม้ จากนั้นก็เกิดขนมปังทำจากมันฝรั่งทอดมันต้องเข้ากันสุดๆแค่ต้องบดให้แหลก พร้อมแล้ว แกะห่อ และเทลงบนเขียง จากนั้นจุ่มไส้กรอกที่เคลือบกับชีสที่เกล็ดขนมปัง ดูได้สิมันสวยมาก ตอนนี้เหลือแค่ต้องทอดในน้ำมันเดือดๆแล้วก็วางคอนดอกไส้ชีสบนจาน มันออกมาเจ๋งสุดๆใช่ไหมะ เก่งมากจ้ะหลานย่าเชฟเห็นไหมคิดว่าไงล่ะก็ไม่เท่าไหร่นะมาดูว่าฉันทำอะไรดีกว่า ฉันต้องการสีผสมอาหาร สีดำเทลงไปที่แป้ง และจากนั้นผสมให้เข้ากัน มันจะออกมาเป็นแป้งสีดำ คุณย่าหลบค่ะ เอาล่ะ และจากนั้นเอาเข้าเตาอบ นับถอยหลัง5 4 3 2 1เอาล่ะเอาออกมาได้แล้ว สมบูรณ์แบบ ตอนนี้เรามาเตรียมไส้กัน ไส้กรอกมันน่าเบื่อเกินเราต้องการเนื้อปลาหมึกยักษ์สิ น่าขยะแขยงจัง ต้องย่างสักหน่อยด้วยที่เผาแบบนี้ ต้องอย่างนี้สิที่ฉันเข้าใจ
Oh, yes?
จากนั้นก็ใส่ผักในขนมปัง ตามด้วยหนวดปลาหมึก ต้องมีบลูชีสแสนอร่อยโรยหน้าด้วยนะ เยี่ยมแล้ว เอาล่ะลองได้ งั้นหนูจะเริ่มจากฮอทดอกอันนี้ ไม่เลวนะแต่มีอะไรที่หนูไม่ค่อยชอบอะ หัวหอมทอดเหรอ น่าขยะแขยงหนูไม่อยากกินมันอีกแล้ว แล้วนี่คืออะไร แม่จ๋ามันคือหนวดปลาหมึกยักษ์เหม็นจังเลยเอามันออกไป โอ้โทษทีค่ะเชฟ หนูไม่อยากกินจริงๆอะ เหลือแค่ต้องลองฮอทดอกเสียบไม้ของพี่ เจ๋งจังเลย ชีสยืดจังเจ๋งอ่ะน่าทึ่ง และผู้ชนะก็คือฮอทดอกจากพี่สาว ยินดีด้วยจูลี่กับชัยชนะครั้งแรกของเธอ ตั้งใจดูให้ดีๆนะเพราะเชฟไม่รู้จักการยอมแพ้ หนูรู้แล้วว่าหนูต้องการอะไร ทำซีเรียลอาหารเช้าให้หนูหน่อยนะคะ ทุกคนรับมือได้แน่นอน งั้นไปเริ่มทำอาหารกันเลย ใช่แล้วมันง่ายเหมือนปอกกล้วย เราต้องการแป้งข้าวโพด และน้ำตาลเยอะๆ จากนั้นก็เทน้ำเดือดลงไป หนักจังเลย โอ้คุณย่าเดี๋ยวหนูช่วย โอ้พอแล้วจ้า ขอบคุณนะจูลี่ เอาล่ะย่าถึงไหนแล้ว อยู่นี่ไงที่ตี ตอนนี้ก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ต้องเร็วกว่านี้ เยี่ยมมาก ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเนื้อเนียนๆ และต่อไปมันจะกลายเป็นซีเรียลที่แสนอร่อย เทใส่ถาดอบแล้วก็เกลี่ยให้บางๆแบบนี้นะ รสชาติสมบูรณ์แบบ จากนั้นเอาเข้าเตาอบแล้วก็รอ คุณย่าทำไมต้องลำบากด้วยคะในเมื่อเรามีแบบสำเร็จรูปไง และหนูมีอยู่นี่แล้วซีเรียลสุดโปรด เราไม่ต้องการกล่องแล้วล่ะ แต่เรายังมีถุงซีเรียลอยู่ โอ้ มันดูสดใสและน่ากินมาก จูลี่ หลานรัก หยุดนะ ใช่แล้วสนุกจังเลย โอ้ แล้วซีเรียลหายไปไหนหมดแล้ว ให้ตายเธอหงหมดเลย ฉันเพลินไปหน่อย ถ้าอย่างนั้นทำซีเรียลด้วยตัวเอง และหนูมีแม่พิมพ์รูปกระต่ายและก็นูเทลล่าอยู่ตรงนี้แล้ว หนูรักนูเทลล่า อร่อยจังเลย ตักนูเทลล่าใส่แม่พิมพ์ทุกช่อง และจากนั้นก็โรยด้วยสปริงเคิลหลากสี ว้าว สวยจัง ต่อไป เราต้องเอามันไปแช่ในตู้เย็นเพื่อให้มันแข็งตัว bye bye ซีเรียลเดี๋ยวกลับมารับนะ ส่วนฉันคิดสูตรซีเรียลอาหารเช้าแสนอร่อยได้แล้ว สำหรับหนูน้อยเอมม่าของเรา ฉันต้องการกระทะและแป้งแพนเค้กแสนอร่อย มันจะไม่แค่อร่อยเท่านั้นแต่ยังสดใสสุดๆ มันจะเป็นหมีน้อย ดูนี่สิน่ารักมาก และใส่ในชามหมี่ของฉันด้วย ดูนี่สิมันสวยแค่ไหน บราโวเชฟ ขอบคุณค่ะ และจากนั้นเหลือแค่ต้องเติมนม และก็ตามด้วยแยมหวานๆสำหรับรสชาติ วิเศษ ฉันเก่งเกินไปแล้วฉันเข้าใจ และทำไมฉันได้กลิ่นไหม้ๆเนี่ย คุณย่าลืมซีเรียลในเตาอบหรือเปล่าคะ โอ้ จริงด้วย ขอบใจจากที่เตือนย่านะ โอ้ว้าวกลิ่นวิเศษมาก โอ้ใช่ มันออกมาเป็นแผ่นซีเรียลที่สมบูรณ์แบบ
Oh, wow!
ทุกคนดูนี่สิ
Nice.
หนูไม่เข้าใจอะไรเลยอะมันคืออะไรอะ ตอนนี้เราต้องทำให้มันเป็นชิ้นเล็กๆให้เหมือนซีเรียล แค่ทุบไม่กี่ครั้งด้วยที่นวดแป้งแบบนี้เท่านั้น พอแล้ว และต่อไปก็เอาไปใส่ชาม และก็ใส่นม พร้อมแล้ว จูลี่หลาละเสร็จหรือยัง โอ้จริงด้วย ซีเรียลของหนูอยู่ในตู้เย็นแล้ว มาหาตามที่สัญญาแล้ว ไปกันเลย นี่ไงซีเรียลของหนู ดูนี่สิมันน่ารักแค่ไหน แต่ว่าชามธรรมดามันน่าเบื่อเกินไป เราต้องหาอะไรสักอย่างแล้ว ใช่แล้ว ฉันมีสติกเกอร์ ฉันติดไว้ที่ชามแบบนี้ นี่มันคนละเรื่องเลย วิเศษมากเห็นไหม ใส่ซีเรียลลงไป แล้วก็ตามด้วยนม เท่านี้ก็เสิร์ฟได้ กินให้อร่อยจ้า โอ้ว้าวทุกอย่างดูเจ๋งมาก หนูอยากเริ่มจากกระต่ายชามนี้ก่อน มันดูน่ารักจริงๆ และรสชาติก็ อร่อยสุดๆ แล้วชามนี้ล่ะ มันดูเหมือนแบบดั้งเดิม อร่อยเหมือนกัน แล้วชามนี้อะ โอ้น่ารักจังเลย มันคือแพนเค้กหมีตัวน้อย อร่อยจัง และยังมีแยมด้วย โอ้หนูอยากกินมากกว่านี้หิวจังเลย จะกินให้หมด
What was that?
โอ้ หนูกินเยอะไปแล้วล่ะ ทุกคนทำอร่อยมาก มาดูกันว่าครั้งนี้หนูน้อยเอมม่าต้องการอะไร โอ้มันคือเครื่องดื่ม ง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว จูลี่พร้อม ย่ากับเชฟก็รู้ว่าต้องทำอะไร งั้นก็ไปกันเลย ฉันต้องการขวดฟลับ เทลงไปบนจาน แล้วจากนั้นมาเตรียมแก้ว แก้วที่สมบูรณ์แบบสำหรับเครื่องดื่ม จุ่มลงไปในมาร์ชเมลโล่เหลว วิเศษมาก ต่อไปฉันต้องการ sprinkle และก็จุ่มแก้วลงไปเหมือนกัน นี่มันคือศิลปะ และต่อไปก็มาทำเครื่องดื่มกันได้ จดสูตรนะ หั่นมะนาว และจากนั้นก็ใส่ลงไปในเครื่องปั่น และต่อไปเติมน้ำแข็งตาม ปิดฝา และผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ดูนี่สิเป็นสีที่วิเศษ และรสชาติก็น่าทึ่ง จากนั้นตักใส่แก้ว เธอทำช้าจริงๆเลย เชฟทำให้เร็วกว่านี้ได้ไหมเนี่ย อย่ามาเร่งกันนะคะ เหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้วสำคัญที่สุด ตกแต่งด้วยมะนาวฝาน แล้วก็ใส่หลอด ตอนนี้ก็เสิร์ฟได้ ขอบคุณฉันรู้ว่าฉันเป็นเชฟที่ไร้ที่ติ แล้วฉันทำอะไรดีนะ จริงด้วย เรามีน้ำอัดลมตั้งหลายขวด แล้วก็ตู้ปลา ก่อนอื่นต้องเอาปลาออกไปก่อน แล้วก็บอกลากันนะ บายกอดี้แล้วเจอกันใหม่ ฉันต้องการตู้ปลาของแกนะ สัญญาว่าจะเอากลับมาคืน
Goodbye.
บาย จากนั้นก็เทน้ำทั้งหมดออก แล้วมาทำเครื่องดื่มกัน พร้อมแล้ว นี่จะเป็นแก้วของฉัน จากนั้นก็ใส่แฟนต้าลงไป เทลงไปเลย และจากนั้นก็เพิ่มเยลลี่ลงไปเยอะๆ มันเป็นลูกปลาด้วยนะ เหมือนว่ากำลังว่ายน้ำอยู่ไง อร่อยจัง แน่นอนต้องใส่วิปครีมด้วย แล้วก็ต้องลองเหมือนกันนะ ไม่รู้จะพูดอะไรดี มันอร่อยมากๆเลยล่ะ และต้องแต่งตู้ปลาด้วย จากนั้นเพิ่มเป็ดยาง 2-3 ตัว เหลือแค่ส่วนสุดท้ายแล้ว ร่ม
Nice.
และหลอดใหญ่ๆเสิร์ฟเครื่องดื่มให้ดื่มทั้งหมด พร้อมแล้ว ใครต่อไปล่ะ ตอนนี้ก็ตาย่า ย่าจะทำน้ำผักปั่นเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้หลานสาว ก่อนอื่นต้องปอกเปลือกฟักทองออกก่อน และช้อนเล็กๆไม่เหมาะเลย ช้อนกลางก็ไม่ด้วย
Yes!
แต่อันนี้สิใช่เลย ควักไส้ในออกให้หมด แล้วอะไรอีกนะ ใช่แล้ว มาหั่นมะเขือเทศกัน แตงกวา และกระเทียม 2-3 กลีบใส่ลงไปในเครื่องปั่น ในนี้เราต้องการขึ้นช่ายด้วย ใส่ลงไป และก็เปิดเครื่องได้ โอ้ ดูนี่สิเป็นสีที่สวยงาม มันแสดงถึงความสดชื่นและก็สุขภาพที่ดี เทน้ำทั้งหมดใส่ฟักทอง และเสียบก๊อกน้ำเพื่อให้ดื่มได้ง่ายขึ้น พร้อมแล้วจ้า เอาล่ะ ลองได้แล้ว ในที่สุด
Oh my.
โอ้โห เครื่องดื่มแก้วนี้ดูเจ๋งจังเลย หนูอยากลองให้เร็วที่สุด และรสชาติก็อร่อยมากๆ โอ้โห และแก้วนี้หนูไม่เคยลองมาก่อนเลย ต้องลองแล้ว โอ้ยเปรี้ยวจังเลย จี๊ดไปทั้งหน้า แล้วนี่ต้องดื่มยังไงอะ
Oh.
โอ้มีก๊อกอยู่ตรงนี้ด้วย มันดูแปลกๆจัง แล้วรสชาติเป็นยังไงนะอยากรู้ เออ น่าขยะแขยงคุณย่าขอโทษค่ะ แต่ว่าเป็นเครื่องดื่มที่แย่ที่สุดเลย หนูจะไม่ดื่มมันเด็ดขาด และเครื่องดื่มที่ชนะคือพี่สาว ยินดีด้วยจ้ะจูลี่ เธอชนะอีกแล้ว